มาแลกกันที่การอาชีพไชยากันมั่งค่ะวิทยาลัยการอาชีพไชยานี่ก็ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า
ครับ
MOU เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษารวมกับสถานประกอบการปีการศึกษา 2568 และจัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนส่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์ไปที่ต่างประเทศค่ะ แรกวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะวิทยาลัยการอาชีพไชยานำโดยนายณรงค์ว่างอินผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นตัวแทนลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถานประกอบการเพื่อพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาในปีการศึกษา 2568 ความร่วมมือนี้ก็มีเป้าหมายในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนครุภัณฑ์และสถานที่ฝึกงานสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช.และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวส.ค่ะตลอดปีการศึกษา 2568 นี้แหละโดยเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อเตรียมแรงงานคุณภาพเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมมูลค่าสูงค่ะ
ครับภายหลังพิธีลงนามนะครับผอ.เองก็ได้เป็นประธานในการประชุมนะครับกับผู้ปกครองนักเรียนระดับปวส.2สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมตัวทั้งและที่รถยนต์นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนส่งนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์ทำซี่เครื่องบินที่ประเทศจีนและฝรั่งเศสดูโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึก
อืม
การอาชีพไชยากับบริษัท AEPS นะครับไทยแลนด์จำกัดบริษัทคาโอไลเนอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับซึ่งจะช่วยนักศึกษาได้รับประสบการณ์จริงจากอุตสาหกรรมระดับนานาชาติการลงนามความร่วมมือครั้งนี้คาดว่าจะช่วยเสริมศักยภาพของนักศึกษาให้มีทักษะนะครับตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานสร้างโอกาสให้กับผู้สำเร็จทางการศึกษาเข้าสู่การทำงานที่มั่นคงมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผอ.กันเลยครับ
ครับวันนี้ในส่วนของวิทยาลัยการอาชีพไชยานะครับ เรามีกิจกรรมสำคัญก็คือกิจกรรมลงนามความร่วมมือร่วมกับสถานประกอบการ ซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้มันมีหลายมิติครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งนักเรียนนักศึกษาออกไปฝึกงานในสถานประกอบการ ส่งครูไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพเพื่อเพิ่มทักษะในการที่จะมาสอนนักเรียนนักศึกษา MOU ในส่วนของ การสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานประกอบการที่จะมีร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพไชยา และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการ MOU ร่วมกับทางภาคเอกชน ในการที่จะรับนักเรียนที่จบการศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพไชยา ออกไปสู่การมีงานทำและมีรายได้ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ